มาดูที่พรรคเพื่อไทยชนะนะครับที่ไม่สามารถที่จะ เอากระแสได้เนี่ย อ้าวเขตสารวัตรเหลิมเนี่ยนะครับ
อ่า
น้องแขมเนี่ย
ค่ะ
ยังไงก็ต้องเป็นน้องของสารวัตรเหลิมไม่มีทางที่จะ เป็นอย่างอื่น
ครับ
นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ้าวไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่น เขตดอนเมืองทั้งสองเขตนะครับ
อืม
ทั้งเขตหนึ่งเขตสองเนี่ย นามสกุลอะไรนะผู้รับเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม
นายสุริยาโหสกุล
ก็
อืม
ครับ
นางพิมชนาโหสกุล นะใครล่ะครับที่มีบารมีโดดเด่นอยู่ใน เ เขตดอนเมือง
ครับ
คุณอะไรโหสกุลนะครับ
ครับคุณปวีณาครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ่า
โหสกุลแกนักชกนักตบนักต่อยฮะ
รสนา รสนาป่ะ
คุณการุณนะฮะ
อ๋อเก่งฮะคุณเก่งการ
เก่ง
นะเก่งการุณนะครับโหสกุลเนี่ยเจ้าของพื้นที่ดอนเมือง
การุณโหสกุล ครับ ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยกระแสยังไงก็ เอาไม่ได้นะครับ
อือฮึ
นี่นี่เราสะท้อนภาพให้เห็นนะครับเขตลาดกระบังเช่นเดียวกันนะครับนี่สำเร็จวานิชเนี่ย ก็เป็นเรียกว่าการทำงานในพื้นที่ที่ ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็อีกเขตหนึ่ง ก็คือเขตเขาน่าจะทุกวันนี้จะเรียกว่าเขตมีนชัยนันท์ได้นะ นะครับ เป็นเขตที่ได้ทำงานว่าพรรคเพื่อไทยได้ทำงานมาอย่างหนักแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นประธาน เอ่อเรียกว่าประธานภาค ของเทพมหานครนะครับ ผู้รับการเลือกตั้งก็คือคุณวิรัตมีนชัยนันท์
อืม
นะครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าระบบการทำงานในพื้นที่นะครับของสกสขเนี่ยยังไงเนี่ยนะครับการพิจารณาเนี่ย ของในเขตกรุงเทพมหานครชาวบ้านก็พิจารณาหน้าตาผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ผลงานในพื้นที่เนี่ยเป็นหลักๆแต่ นะครับแต่ที่แตกต่างจากต่างจังหวัดซึ่งฐานการเลือกตั้งท้องถิ่นจะเหมือนกันแต่กรุงเทพมหานครจะแตกต่างกว่าตรงที่กระแส กระแสที่ว่าเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ในปัจจุบันเนี่ยนะครับคนชั้นกลางเนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในเขตกรุงเทพมหานครคนชั้นกลางมาจากไหนก็มาจากต่างจังหวัดแล้วมาอยู่เนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
แล้วคนชั้นกลางในตอนนี้นะครับเริ่มขยายออกสู่ ตรงไหนนะฮะ ออกสู่ไอ้เขตรอบนอก
ครับ
คือการเมืองรอบนอกในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ ที่ผ่านผ่านมาเนี่ยหมอเนี่ยถ้าลงแล้วก็พื้นที่ใครลงพื้นที่บ่อยก็จะอยู่ได้มันจะคล้ายๆบรรยากาศจะคล้ายๆต่างจังหวัดนะฮะ
อ่าฮะ
ว่าจะเป็นลาดกระบังอะไรมีบุรีแต่ว่าทุกวันเนี่ยบ้านจัดสรรก็ไปอยู่เรื่อยบ้านจัดสรรก็ไปอยู่เรื่อยไม่ได้เป็นคนถิ่นเดิมไม่ได้เป็นคนท้องถิ่นเดิมเพราะนั้นระบบหัวคะแนนสกสขที่ได้มีการวางมีการจัดตั้งไว้เคยเดินเคาะเยี่ยมเยียนชาวบ้านก็จะได้เฉพาะชุมชนดั้งเดิม
ครับ
แต่ในเขตบ้านจัดสรรเนี่ยเข้าไม่ได้นะครับอันนี้คือสิ่งแรกนะครับข้อสรุปที่จะเรียนว่า การเลือกตั้งในท้องถิ่นระบบหัวคะแนนระบบการดูแลประชาชนยังเป็นเรื่องสำคัญเหมือนที่ต่างจังหวัด
อืม
ค่ะ
แต่ในกรุงเทพยังต้องอาศัยกระแสไปด้วยนะครับสองเนี่ยเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเรามาดูในเรื่องกระแสนะครับ สิ่งที่จะทำให้เกิดภาพสะท้อนเนี่ยได้อย่างชัดเจนก็คือว่าผู้ที่รับผลกระทบเป็นเต็มเที่ยวนี้เนี่ยนะครับ ก็คือพรรคเพื่อไทย
อืม
เดี๋ยวก็พูดถึงพรรคการเมืองใหม่นะครับ ทำไม พรรคเพื่อไทยรับผลกระทบ อย่างชัดเจนก็เพราะว่า กระแสที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนก่อนหน้านี้นะผู้สมัครสส หรือคนที่คิดจะสมัครสสนะครับที่คิดวิดาจะลงพรรคเพื่อไทยในเขตกรุงเทพมหานครหลังจากเกิดเหตุการณ์นะครับที่ราชประสงค์นะครับสิบสองมีนาถึงสิบเก้าพฤษภาแล้วนะครับ คนที่ทำงานการเมืองมาโดยตลอดเนี่ยจะรู้ว่า อนาคตในทางการเมืองในเขตกรุงเทพมหานครในช่วงระยะนี้สำหรับเพื่อไทยแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะติดตัน เพราะกรุงเทพไม่รับ
อืม
ค่ะ
ผมย้ำนะฮะ กลับไปดูผลการเลือกตั้งโน้นเมื่อคราว พฤษภาหนึ่งเก้าเอ้ยพฤษภาสามห้า ตอนพฤษภาสามห้าเนี่ยผมเรียนแบบนี้นะคุณจำลองนะครับศรีเมืองคุณจำลองศรีเมืองนำ ประชาชนนะชุมนุมประท้วงเผด็จการทหารนะ คนทั้งประเทศเทใจช่วยสนับสนุนคนกรุงเทพเทใจช่วยสนับสนุนไง
อืม
โอ้คุณจำลองเป็นวีรบุรุษในครั้งนั้นแต่ปรากฏเนี่ยผลเนี่ยเป็นไง
อืม
ก่อนหน้าที่จะเกิดพฤษภาเนี่ยครับพรรคพลังธรรมที่มีคุณจำลองหัวหน้าพรรคเนี่ยกวาดเสียงมาสี่สิบห้าสิบเสียง แต่พอการเลือกตั้งครั้งที่สองเรียกว่าการเลือกตั้ง สามห้าครั้งที่สองเนี่ยนะครับ พรรคพลังธรรมเสียงลดลงครึ่ง
ค่ะ
นั่นคือสภาพการหรือวิธีคิดของคนกรุงเทพที่ไม่ชอบความรุนแรง
ครับ
ทำไมอาจจะไม่ชอบความรุนแรง คือคนไทยทั่วๆไปเนี่ยก็ไม่ชอบความรุนแรง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาส่วนของความรุนแรงเกิดขึ้นและใครเข้าไปมีส่วนเข้าไปจัดการเข้าไปดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกปฏิเสธและไม่ต้องการที่จะให้การสนับสนุนเพราะนั้นครั้งนี้นะ แม้พรรคเพื่อไทยจะออกมาแถลงว่า พรรคเพื่อไทยพอใจกับผลการเลือกตั้งที่ออกมารักษาพื้นฐานหรือเขตฐานเดิมเอาไว้ได้นะแต่ความจริงในใจรู้อยู่ลึกๆว่าไม่ใช่
อืม
เหนื่อยแน่ในการเลือกตั้งใหญ่ มาดูพรรคการเมืองใหม่นะครับ
ครับ
ที่ เรียกว่าไม่ได้เลยนะครับพรรคการเมืองพรรคการเมืองใหม่ที่ไม่ได้เลยเสียงเนี่ยมาตัด
อืม
คะแนนเสียงเนี่ยนะเพียงพอ ที่มีการพูดกันไหมว่ามาตัดเสียงของพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่เนี่ยก็ไม่ใช่ มีอยู่รู้สึกนะครับถ้าในตัวเลขที่เราดูกันอาจจะยังไม่ละเอียดนักนะครับที่ผมเฝ้าดูก็มีเขตธนบุรีนะครับ
ค่ะ
อืม
ที่ ค่อนข้างที่จะมีเสียงหมายความว่าถ้าไม่มีพรรคการเมืองใหม่เนี่ยนะครับก็ อาจจะเทเสียงให้ประชาธิปัตย์นะครับอาจจะพรรคเพื่อไทยเหนื่อยขึ้น แต่นะฮะหลักเนี่ยถ้าไม่มีพรรคการเมืองใหม่ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะ พรรคเพื่อไทยน่าจะยิ่งเหนื่อยขึ้นในอีกหลายเขตเอาข้อสรุปง่ายๆแต่พรรคการเมืองใหม่สิ่งที่ต้องมีสรุปเนี่ยคุณสำราญรอดเพชรก็ออกมาแถลงแล้วยังไงก็สู้ต่อไม่กลับไปเป็นพันธมิตรเหมือนเดิมจะต้อง
อืม
ค่ะ
เดินการเมืองสองขา นะครับสำหรับพรรคการเมืองใหม่บทเรียนอันแรกเนี่ยครับตัวผู้สมัคร การเลือกตั้งในส่วนท้องถิ่นเหมือนได้เรียนตั้งแต่ต้นว่าต้องเป็นคนที่ทำงานในพื้นที่มาพอสมควรนะครับอยู่กับชาวบ้านอยู่ประชาชนเยี่ยมเยียนงานศพงานบุญงานอะไรนะครับแม้แต่ไปเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยต้องเดินต้องทำงานในพื้นที่ดูแลชุมชนทำงานพัฒนา
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยพรรคการเมืองใหม่ ตอนที่มีประกาศรับสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยยังพิจารณาเลยจะส่งไม่ส่งดีจะทำอะไรจะยังไงนะครับเพราะนั้นเนี่ยการคัดเลือกตัวผู้สมัครเนี่ยนะครับก็หมายความว่ามีความโดดเด่นน้อยกว่าพรรคประชาธิปัตย์และก็พรรคเพื่อไทยซึ่งเตรียมตัวมาโดยตลอด
อืม
นึกภาพออกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ฉุกละหุกก็จัดขึ้นเพราะนั้นเวลาที่เหลือ
อืม
อีกปีกว่าๆเนี่ยนะครับ ถ้าท่านนายกไม่ยุบสภาซะก่อนเนี่ยนะครับ หากพรรคการเมืองใหม่จะสู้ต่อเนี่ยครับ
อืม
สิ่งที่จะต้องดำเนินการก็คือการเตรียมการทางการเมืองนับตั้งแต่ตอนนี้ครับตั้งแต่ตัวผู้สมัครรวมทั้งนโยบาย ที่ชัดเจนคือพรรคการเมืองใหม่เนี่ยนะครับในแง่ที่ฟังจากพี่น้องประชาชนนะครับ สิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้คำตอบมีความตั้งใจมีจิตเจตนาที่ดีแต่ก็ยังไม่เห็นเหมือนกันว่าใน การนำเสนอว่าตัวเองเป็นพรรคการเมืองใหม่ในเชิงของแนวนโยบายเนี่ยมีอะไรที่ออกมาและบอกว่าใหม่หรือแตกต่างนะครับตอนนี้เนี่ยแนวที่เดินนะครับหรือผลที่สรุปออกมาก็คล้ายๆพรรคพลังธรรมเดินนะครับคือความซื่อสัตย์สุจริตไม่ซื้อเสียงอ่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ว่ากันไป
อืม
ครับ
แต่ภาพรวมที่จะเกิดเนี่ยก็เป็นปัญหานะครับเพราะฉะนั้นย้ำนะฮะผู้ได้รับการเลือกตั้งในครั้งนี้ประกอบด้วยสามพรรคด้วยกันนะครับ
ค่ะ อืม
มีพรรคภูมิใจไทยแทรกอยู่ในนามอิสระด้วย
อืม
ค่ะ
ครับขอบพระคุณ